กินแป้งตอนไหนให้ไม่อ้วนสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย เพราะเวลาในการกินก็มีผลต่อการลดน้ำหนักของเราค่ะ ซึ่งถ้าใครกำลังลดน้ำหนักนะคะ บอกเลยค่ะว่าการกินเนี่ยส่งผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สอง เวลาที่กินแล้วอ้วนยากหรือไม่อ้วนนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง การกินหลังเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าการใช้แรงต้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเนี่ยมีอินซูลินที่สูงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรับแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกายได้ทันที เวลาเข้าสู่ร่างกายปุ๊บก็จะเอาสารอาหารต่างๆ ไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อที่เราได้มีการออกกำลังกายหรือว่าเวทเทรนนิ่งแบบแรงต้านไปนั่นเองค่ะ อันดับที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาหลังฮิตนั่นเองนะ ย้ำว่าฮิตนะคะทุกคนไม่ใช่การ cardio ปกติ เพราะการที่เราฮิตเนี่ยเราใช้แรงแล้วก็หัวใจของเราจะสูบฉีดในปริมาณที่สูงมากๆนั่นเองนะคะ จึงทำให้มีปริมาณของอินซูลินเนี่ยขึ้นสูงมากกว่าปกติ และเวลาเราได้กินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปหรือว่าอินซูลินเข้าไปในร่างกายค่ะ ก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ การสะสมไขมันในร่างกายของเราก็จะลดลงค่ะ ลองเอาสองเวลานี้ไปใช้กันนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่าแรงต้าน และแบบที่สอง การกินหลังการฮิตนะคะ เป็นการ cardio แบบเร็วๆแรงๆนั่นเองนะคะ ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยไม่แนะนำนะคะ เขาบอกว่าจะไม่ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนกินหลังการออกกำลังกายแบบสองอย่างนี้ รับรองค่ะว่าการสะสมไขมันในร่างกายของเราจะลดลง แล้วก็จะทำให้เราสามารถมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง การลีนก็จะเป็นการเป็นไปได้ง่ายและมีประสิทธิภาพค่ะ อยากผอมแบบสุขภาพดีต้องทำควบคู่สองอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายแล้วก็การเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดหวานลดมันลดเค็มเท่านี้ทุกคนก็จะลดน้ำหนักได้แบบมีความสุขนั่นเอง ไหนลองบอกหน่อยว่าทุกคนชอบเวทหรือว่า cardio แบบฮิตกันคะเนาะ ส่วนหมิวเนี่ยหมิวจะชอบ cardio นั่นเองค่ะ ก็จะพยายามเพิ่มความเข้มข้นให้มากขึ้น เพราะว่ารู้แล้วนั่นเองนะ เพราะว่าเราติดแป้งใช่ไหม เราก็จะต้องฮิตให้หัวใจแบบว่าสูบฉีดนิดนึง แล้วก็กินแป้งเข้าไปก็จะเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็สะสมไขมันในร่างกายของเราก็จะลดลง ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ